สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขอโอ้เป็นภาษาล้านนาพื้นเมืองนะครับ วันนี้เขาก็มาถึงตี แม่จริมแล้วครับนี่ชมบรรยากาศด้านกลางนะครับ ก็จะเป็นอำเภอแม่จริมนะครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยงามมากครับ ติดมาวันนี้ก็เพราะว่า <laughs> พอดีมา จะเขาเรียกว่ามาทำพิธีเรื่องเขาเรียกเรื่องอย่างก็ เจ้ วันนี้เรื่องเจ้าที่เนาะ เจ้าที่เนาะเจ้าที่เนาะเจ้าที่สำหรับ ญาติ สำหรับบ้านครับมาบ้านปีเปิดจะเลี้ยงเตือเนาะ ปีเอ้ยเนาะ ปีเรื่องเตือครับเรื่องเจ้าตีบ้านนะครับ ก็บรรพบุรุษอีเนาะบรรพบุรุษนะครับ ก็มาอยู่บรรยากาศตอนนี้เขาก็ต้มยังอยู่ <laughs> น่าจะต้ม เนื้อครับต้มเนื้อหัวหมูครับ เนื้อหัวหมู ก็จะมีญาติ มารวมครับตอนนี้เวลากับประมาณ10 โมงแล้วก้านะครับวันนี้ ประมาณ10 โมงได้10 โมงครับท่านผู้ชม10 โมงนะตอนนี้เขาก็ คงจะ พาท่านผู้ชมไปพอในบ้านครับ ผมคงจะโอ้ เสียงดังนะครับเพราะว่าจะแข่งกับเสียงเพลงในบ้านนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าเสียงเพลงเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับบ่ได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้จะรู้อู้ถ้าว่าผมอู้นักไปก็ขอสมมากาโตดเนอะเพราะว่าจะแข่งกับ เสียงเพลงในบ้าน
อันนี้คือว่ามาจับ
<laughs>
นั่งคือว่า
อันนี้นี่เปิดกันอันนี้คุณปีกำลังอันขูดอันขาหมูอยู่ครับท่านผู้ชม
อืม อันจับ
ก็
อย่างครับนี่
อ๋อนี่สารคดี YouTube ครับคุณพี่
อ๋อ
YouTube เคยหันตีอันมือถือก็เวลาเปิดมือถือจะมีเขาว่าก็ YouTube อีเนี่ยเขาห้องภาษาอย่างก็
โอเคโอเค
YouTube อีเนี่ย
โอเค แล้วก็
YouTube อีเนี่ยเดี๋ยวจะปีปัญหานี่ YouTube นี่แน่ๆเปิดป๊อบ
ครับครับมี
ที่เขาหมูเขาจังพอกันนะแน่
ครับแมน
นี่แน่ที่พอสารคดี
อันนี้มัน บ่มีอหยังกะ
บ่มีอย่าง
อืม
มันเหมือนกับเขาจัดสถานีวิทยุนี่แน่
เออ ก็นึกว่ามาจับทั่วไปเลย
บ่เชอะเลยก็จัดว่าพอดีบ่ใจได้พอดีว่า
หัวใจก็ ฮะ
จัดว่าอันพอดีว่าอัน พิธีกรรมแบบนี้ คนตั้งหลังเนี่ยก็จะบ่ได้ฮู้ได้หันแล้วครับ <laughs> มีแต่คนบอกเขาว่าจะไม่เป็นของมาเก่าเลยนะครับท่านผู้ชม
อ่าฮะ คือว่าอันนี้คือว่าของมาจับจะได้เกิดหัวกล้องนั่น
กล้องมือถือเขาเนี่ยนะเขาปฏิปีแบบเข้าใจนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
อ๋อโอเค โอเค
ก็ถามว่าเอ้มันเป็นจะได้แน่ YouTube มันเป็นจะได้แน่ YouTube ก็เป็นสารคดีในมือถือสมัยใหม่แต่เขาเปิดพอสารคดีนะครับ
ครับ
วันนี้คุณปีก็ถ้าเปิดพอป๊อกก็จะป้าของคุณจะป้าคุณพี่อยู่ในจอทีวีแล้วครับท่านผู้ชม
โอเคโอเคอืมโอเคครับ
<laughs>
คนอื่นก็เจ๋งเนาะ
นี่คุณพี่ครับคุณสุดหล่อของอันแม่จริมบ้านเฮาครับ
ครับผม
วันนี้ก็เฮาก็มาชมบรรยากาศโอ้ต้องมนก็เป็นต้นไม้ครับ
ต้นไม้
ต้นไม้อากาศ
แล้วบ่
เย็น
ว่าจับ
นะ
จับ ไปเรื่อยบ่ได้ก็
ก็บ่ได้เด้ เพราะว่าถ้าจัดไปเลยปั๊บมัน บางเตี่ย มันก็ อย่างกับพิษคำนองของธรรมถ้าพิษคำนองของธรรมของกับหมอเนี่ยอีนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้ามันพิษเขาก็บอกหมอเนี่ยอีเนี่ย
อันนี้เขากินกันธรรมดาแต่ว่าท่านมาตั้งกล้องมาจับ
พอดีเขาก็มาทำบ่พิษครับ เขาก็ทำสารคดีเก็บกับว่า พี่น้องเขาร่วมกินร่วม เขาเรียกว่า ทำพิธี เลี้ยงบรรพบุรุษเนี่ยครับท่านผู้ชม
น่ะ
บรรพบุรุษเขาก็เก็บบรรยากาศ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องที่บ่เคยฮู้เคยหันได้หันว่า มันยังมีกำมีของมาเก่าอยู่ไอ้เนี่ย พอดีหมู่เขาก็อนุรักษ์ไว้นะ เฮ้อคนรุ่นหลังได้หันว่าสมัยเก่าเปิดก็เป็นเจอีน้ออีเนี่ยครับ
มาจากไหนครับนี่
นะครับ
จะมาจากไหนครับ
พอดีว่า อันผมมากับหลานไปครับปอย
<laughs> โอเคว่าเป็นยังเข้ามาที่เด้อโอเค
วันนี้ผมมากับไปครับ
โอเคเขาบอกมากับหลานไปผมโอเค
ผมขอขยายกล้องนะเกิดพี่น้องของเหงเดินไปเดินมาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
โอเคครับ
ตอนนี้เขาไปพอด้านไหนว่า
เอาเลยครับ
ด้านไหนเป็นจะได้พ่องอันนี้ก็นี่ ตอนนี้พี่น้องของหิงกำลังมา หลบ ปรึกษาหารือกันนะครับว่า เขาจะแยกกันจะได้จะเริ่มกันกี่โมงนี่เริ่มกันกี่โมงก็อีแม่
เขา ต้นกับป้อมา
อ๋อ
ผมสะดุ้งเลย
แฮม
ท่านมัด
ท่านมาแปลกท่านผู้ชมคุณพี่แปลกใจโอ้โห ผมมาอย่างนี้นะ <laughs> ผมเป็นว่าผมค้นรอมาอย่างนี้ <laughs> เอาไปพอครับด้านไหนก็กำลังกินกำลังนั่งกินกันแต่ สมัยนี้รู้สึกว่าละออนเปิ้นจานกลับมาถือคนละเครื่องละเครื่องเปิ้นบอกมาเกลกับหมูเฮาแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้าน สมัยใหม่ครับ นี่ครับสมัยใหม่ก็ เป็นที่ครับ ทำไปพอครับตอนนี้ก็จะได้ต้ม หมูครับบึ้ดเขาก็คงจะไปกินกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับต้มกันหมูกันแล้วครับ อ้าวเขาไปพอกันเปิ่นต้มกันเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวสักกรรมพอเปิ่นนะครับว่า หมูที่เขาต้มเนี่ยเขาจะกินกันจะได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอพักคลิปไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน ทั้งสองท่านนั่นก็เป็นเฒ่าแก่ของบ้านเฮาครับท่านผู้ชม เป็นป้าอุ้ยสองท่าน <laughs> ป้าอุ้ยกำลังจะสูบบุหรี่อยู่ครับ <laughs> เก็บบรรยากาศรอบข้างครับนั่นก็คุณพี่ญาติพี่น้องตั้งหลานไปผมครับมาล่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปพอคลิปด้านในนะครับว่าพิธีการเป็นจะได้พ่องไอ้นอ
ไปนั่งอยู่คุณไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ตั้งญาติตั้งปอตั้งหลานสาวผมก็เริ่ม ทำพิธีการเขาห้องว่าอย่างครับ พิธีการทั้งพื้นเมืองของจังหวัดน่านแม่จริมบ้านเฮาครับท่านผู้ชม พอกันเลยว่า เปิ้นเนี่ยกันจะได้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศอันมาเก่านะครับท่านผู้ชมก็ได้อนุรักษ์ไว้อยู่ครับ พอกันเลยครับ ก็จะเป็นการมัดแขนนะครับนั่นก็ ใส่เสื้อดำนั่นก็เป็นหลานบ่าวครับ แล้วก็ใส่เสื้อลายๆนั่นก็เป็นหลานสาวครับท่านผู้ชม ก็เริ่มมัดแขนกันแล้วครับ
หมดจบแต่นี้มาเป็นมาน้องนะเมื่อนั้นนี่นะ
ท่านผู้ชมฟังเสียงสดๆนะครับว่าท่านผู้เฒ่าผู้แก่เป็นอู้กันจะได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ไก่กู้นะครับ เราขอห้องเล่าไห่ไก่กู้นะครับท่านผู้ชมครับ
เล่าหายไปกู
เล่าไหไก่กู้คงจะขอภาคเป็นภาษาไทยกลางบ้างนะครับเพราะว่าเกรงว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็เป็นเหล้าไหไก่คู่นะครับท่านผู้ชมเหล้าไหก็เหล้าหนึ่งขวดนะครับ ขวดกลมๆเนี่ยครับอาจจะเป็นเหล้าป่าหรือเหล้าขาวอะไรก็ได้นะครับขอให้เต็มขวดนะครับ ไก่ก็ไก่สองตัวนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเป็นหมูหมูเป็นตัวหมูตัวหนึ่ง
ไก่สอง หมูอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม หมูอีกหนึ่งตัว
นั่งมึดบ่ได้เด้
ไก่หนึ่งตัว
ไก่ <laughs> สองตัวคุณลูก <laughs>
หมูตัวหนึ่งไก่สองตัว
ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น
หมูตัวไก่สองตัว
ขึ้นผีขึ้นเมืองขึ้นเมือง ขึ้นผิวขึ้นเมือง
ภาษา
แต่งงานภาษา
เขาเรียกว่าภาษาภาคเหนือบ้านเฮาครับท่านผู้ชมภาษาพื้นเมืองเขาห้องว่า พิธีการพื้นเมืองอย่างครับ <laughs> พอกันเลยครับว่าเป็นจะไดครับ
นี่มัดในดาบมันจะหลบเป็นนอก มัดแขนนอกต่อ
มันออกมา เราก็จะไปผูกข้อไม้ข้อมือแขกทุกท่านเลยเนาะ
ครับ
ไปผูกข้อมือทุกคู่ทุกคนแล้วครับ
ไป เดี๋ยวจะออกนอก ไปมัด
อ๋อ เดี๋ยวก็จะไปผูกข้อมือแขกด้วยครับท่านผู้ชม ก็ไปผูกแขกด้วยครับ
ผูกแขน
ผูกแขน
แล้วก็จะมอบตัวนี้ให้กัน บอก
เอ๊ะ บ่ได้มัด หมู่ได้มานะเขาเนี่ย มัดเขาจะบึด
บึดนักข่าวกับมัดด้วย
นักข่าว
นักข่าวมัดด้วย
เขาบอกว่านักข่าวอย่างผมก็ผูกข้อมือด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไปดู ตอนนี้เกือบจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เกือบจะเสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะ มาหาหยังเสือกเลย เดี๋ยว ลูกพี่ด้วยกัน
ลูกหินก่ะ
มัดเชือกกับอันม้อนจับ
ม้อน เชือกกัน
เชือกอยู่ใช่
มัดไปใช้คุณ มัดไปใช้คุณ มัดไปใช้
ผมยกขากล้องมาแล้วครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เป็นการมัดแขนอันแขกตี้มาร่วมงานแล้วครับท่านผู้ชม มัดแขน ผูกแขน ผูกแขน ผูกแขนสำหรับ เขาเรียกว่าแขกที่มา จะเป็นญาติกันครับท่านผู้ชม ทุกท่านก็จะเป็นพี่น้อง พี่น้องญาติ เป็นญาติใกล้ชิดกันนะครับ จะเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดกันก็มาร่วมงาน การไหว้บรรพบุรุษครับท่านผู้ชม นี่ก็จะทำพิธีการแบบนี้ครับ ผูกแขนเป็นสิริมงคลตอนนี้ก็จะมัดแขนผมแล้วครับ <laughs> ที่ผูกแขนผม เออมาข้างใครให้ผมก็เอามาผมเอาให้ผม
มัดให้
<laughs> ผมจะผูกแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะผูกแล้ว นี่ก็
เนี่ย ทำให้หลาน
จะเป็นผู้รักผู้ใหญ่ ในครัวเรือนนี่นะครับ ญาติตั้งหลานหลานสาวครับท่านผู้ชม นี่ผมผูกแล้ว
ยังข้าง
เอายังอีกข้างนะครับท่านผู้ชม <laughs> ยังเห็นข้างครับผูกแบบนี้ครับ ผูกแบบนี้ เปิ้ลก็อธิษฐานในใจนะครับ อธิษฐานไปไหนก็ขอให้อยู่ดีมีสุข
ครับครับสบาย วันนี้หลาน
<laughs> นี่ครับผูกอย่างนี้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด อ้าวก็เป็นนะว่าคงจะเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราคงไปดู อย่างอื่นต่อนะครับ